สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
มากเลยอ่ะ ทางนี้ไม่เก็บทางนี้ทั้งหมดใช่
อือหือ
กลายเป็นชุมชน
ตอนนี้นะคะซอยโรงธูปซอยหนึ่งนะคะ ทั้งแถบเลยค่ะ มูลนิธิมาแล้วนะคะดับเพลิงมาแล้วค่ะ ซอยหนึ่งค่ะซอยหนึ่งโรงธูปนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเหรอ
ตอนนี้ดับแล้วนะคะ
ร้านแล้วเหรอ
แต่ไม่น่าจะทันอ่ะ ใช่ทั้งแถบเลย
อะไรมันเรียกหวาน
ซอยโรงธูปค่ะโรงธูปซอยหนึ่งนะคะ
คนนู้นคนนู้นจ้า
โรงธูปซอยหนึ่งค่ะซอยหนึ่งซอยหนึ่ง
ไปรถเลย
ไม่รู้จะลามไปถึงซอยสองหรือเปล่ามันไม้ทั้งแถบเลยอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำอยู่ต่อ ตอนนี้ถ่ายทอดสดจากร้านทากินิจิ โอ้โหหนักแล้วเนี่ย ดูดิ
ใช่
มาเรื่อยๆเลยอ่ะ
ไม่รู้ดับทันหรือเปล่า
อืม
นู่นนะอุ๊ยแว่น
ทำไมเขายังไม่เห็นรถน้ำไปเลย
นู่น
เห็นแต่รถไอ้นั่น เห็นแต่รถปกติเลย
วิ่งไปเป็นสิบคันอะ
เหรอ
ปอเต็กตึงอะ
เอ้าแล้วทำไมไม่เรียกรถดับเพลิง
ดับเพลิงไปก่อน
เหรอ อ้าวป้านเห็นยัง ป้านเห็นยังลูก
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
นี่ก็โอ้โหนี่เยอะกว่าเดิมมันเนี่ย
ใช่อ่ะถือถือ
โอ
โอ้โห
้ น่ากลัวมากอู้ดูดูตรงนู้นเปลวไฟอีก
นี่ตังงบตัง เบอร์สาม
<laughs> ตะเคเลย โอ
ลง้ทูบซอยหนึ่งค่ะซอยหนึ่งค่ะ
โอ้โหปั้นดูดิปั้น ปั้นเห็นไหม ถ่ายทอดสดเนี่ยปั้น ดูปั้นดู
ไม่รู้จะลามไหมเดี๋ยวเราไปดูที่เกิดเหตุไหม
เขาไม่ไปตัวไปเลย เขาไม่สบาย
น่าจะดับทันหรือเปล่าวะ
โอ้ ไม่น่าจะทันนะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปดูที่เกิดเหตุให้นะคะแป๊บนึงนะคะ ทันไหมดับทันไหม ทันเปล่า ดับทันไหม นู่นค่ะ ป้าไปดูปะ สายเบา <laughs> ไปไหม
ดีนะมาไหม้ตอนนี้ถ้าไหม้ตอนประมาณสี่ห้าโมงอ่ะยิ่งอันนี้รถมันเยอะอ่ะรถแน่นอ่ะคนเล่น
ตอนนี้ดับทันไหมอ้ามปะอ้าม อ้ามก็ไม่กล้าอีก ปะ
ห้ามเข้าแล้วตำรวจกั้น
เอารอ
หมายคันแล้วดับเพลิง ตำรวจกั้นแล้วกู้ภัยกั้น
ใจเย็นค่ะพี่ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไฟไหม้หรือท่อไอเสีย โอ้ยไหม้เยอะกว่าเดิมอีกพี่นาฏ
บ้านไม้อ่ะไม่เบาเลยนะเนี่ย
เออเยอะกว่าเดิมอีก
ก็ไม้ทั้งนั้นไม่เหลือหรอก
โอ้
อันนี้ตึกอ่ะ
นู่นค่ะนู่นไหม้เรื่อยๆเลยค่ะไหม้เป็นระยะระยะนะคะตอนนี้ปิดซอยแล้วค่ะ
รอไฟฟ้าตัดก่อน
ไฟฟ้าลัดวงจรเหรอ
ไม่ได้ไฟฟ้าต้องมาตัดดับเพลิงไม่กล้าฉีด
โอ้
ฉีดก็ไฟดูดดิ
โอ้ตายทีนี้
ต้องรอไฟฟ้าทุกอย่างต้องรอไฟฟ้าอย่างเดียวก็ต้องรอดูไง
โอ้ย มา
ถ้าไฟฟ้าไม่ตัดก็ฉีดไม่ได้
ฮะ เออใช่ตอนนี้เห็นไฟอยู่แลบแลบแลบอยู่ข้างบนน่ะ
ทีไม่มีเนี่ยไม่หลังแก๊สระเบิดปุ๊บเลยนะ
เห็นบ้านน่ะส้มๆนั่นน่ะ
แต่แต่ว่าไม่มีเสียงว่ะ
นู่น
กี้เข้าไปดูมีเสียงปุ๊ปะปุ๊ปะว่ะ
โอ้ยอันตราย
ทำไมมีถังแก๊สแต่บึ้มเลยแหละ
เฮ้อไม่ไปละ
ไม่ให้เข้าใกล้
แล้วรถจอดตรงนู้นด้วย ไม่ไม่ลามมามั้งเนาะ
ตะเกะกะเข้าไปดูดิ
เออ
จอดตรงไหน
อามอามขึ้นไปเอาไอ้นี่ตรงสีชมพูอะกุญแจรถอะ
ไปจอดอยู่นั้นต้องไปดูด้วย
เออตำรวจเขาไล่ทางแล้วเนี่ย กุญแจอยู่ตรงหน้ากระจกไอ้สีชมพูอะไฟตีนอะ
ถ้ามันจอดชิดไว้ไม่เป็นไร ถ้ามันจอดชิดอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ชิดไอ้ตรงนี้นะตึกนี้เองเนี่ยตึกเขียวเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรอะ
ทางนู้นยังจอดเต็มเลย แต่ไม่รู้มันจะมันจะไหม้ลามมานี้หรือเปล่าเนี่ย
ลามลามตอนนี้ลามแล้วค่ะ
ตึกตรงเนี้ย
กูบอกไปเลย
จะลามมา
อุ้ย อุ้ยคนดูเยอะมาก
อยู่เนี่ย
เนี่ยลามแล้ว
บอกเขาดีว่าอยู่โรงทูบซอยหนึ่ง
มันติดกับตึกข้างหลังนี่ไง
ลงทูบซอยหนึ่งค่ะ ตำรวจเขาไม่ให้เข้าไปนะคะ กันทางไว้หมดเลย ไฟลุกเป็นระยะระยะน่าจะทั้งแถบแล้วอ่ะ
ที่มีไฟออกมาเยอะมาก
เออ โอ้ยตายพวกก็วิ่งหนีอยู่เนี่ย วิ่งหนีหรือวิ่งไปดูไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้สงกรานต์หยุดชั่วขณะ
โอ้ my god
ไม่มีใครเล่น
ไฟมาเป็นระยะค่ะระยะระยะเลยนี่
เพลิงกู้ภัยแล้ว กู้ภัยรู้จะมาแค่สามไอ้คือเพลิงมาสามเอง เข้าไปก็เต็มซอยแล้ว เข้าไม่ถึงหรอก ต้องลากสายยาว
มันเยอะกว่าเดิมนะเนี่ยพี่นาฏ
ไอ้
โอ้ย
ก็ไม่ได้ว่าเดิมมันมาทางนี้ มันมันไล่มาทางนี้มันไล่มันไหม้อยู่ข้างใน
อ๋อลมเหรอ โอ้ย
มันไล่มาหาปากซอย
ตายห่าแล้ว ตอนนี้จราจรติดขัดนะคะเลี่ยงก่อนนะคะเลี่ยงทางก่อนเส้นโคสิตค่ะ
ไว้ด้านในแล้วลามมาข้างนอก
ซอยหนึ่งใช่ไหม
เออซอยแรกนี่แหละ
ไม่เต็ม
ไม่รู้เหมือนกันถ้าทางทางทางรถไฟไม่รู้เขาได้ป่ะโอ้ยมันไหม้นู้นก่อน
ไฟลุกขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ไหม้นู้นก่อนแล้วลามมานี่ไง
ลามเรื่อยๆเลย
มันไม่ได้ไล่ตรงนี้ไง
อันนี้เหตุการณ์จริงนะคะ
ไม่รู้ไม่ได้ถามมาเลย ยังหาสาเหตุไม่ได้
ใช่ยังหาสาเหตุไม่ได้เลย
ไม่มีถังแก๊สมีไม่ได้มันทำถังแก๊สระเบิดแล้วนะ
แล้วมันมีถังแก๊สด้วยบ้านคนน่ะ
บ้านไม้ บ้านไม้หมดเลย
ใช่
ชุมชนเก่าแก่ลงทูบ
โอ้แล้วมีหลายปีแล้วนะซอยแล้วนะ
โอ้ตั้งแต่เด็กๆเราเกิดมาก็เห็นแล้ว
เออ
ลงทูบเนี่ย เพื่อนยังอยู่ในนั้นเลยบ้านเพื่อน ก่อนอ่ะ
เพื่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยเพื่อนเข้าแล้วเข้าไม่ได้
โอ้ย
ไม่เข้าแล้วกั้นมาแล้ว
แล้วหมาแมวอีก โอ้
บ้านไม้หมดเลยนะ
ใช่
โอ้เรียกกลับเลยมีขนาดปลาเนี่ย
ซอยหนึ่งค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวซอยสองแต่ไม่ไม่รู้มันจะลามไหม ใช่ก๋วยเตี๋ยวซอยสองเนาะ
ไม่ถ้าบ้านหลัง ติดกันมันก็มีโอกาส
ใช่มีโอกาสอยู่
ถ้าตูดหลังชนกันน่ะ ซอยหนึ่งกับสองแล้วไม่รู้ว่ามันชนกันไหน้
โอ ย
เนี่ยมันมาทางนี้เรื่อยแล้ว มันมาทางนี้เรื่อยแล้ว
ใช่เขากันไว้ไม่ให้เข้า ใช่อันนี้ก๋วยเตี๋ยวซอยแรกก่อนใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะซอยแรก
ร้าน
ไม่นานแล้วนะเนี่ย ใช่ สักพักใหญ่ๆแล้ว มันอากาศร้อนด้วยไม่รู้เป็นที่อะไรเหรอรอสาเหตุ ไม่รู้ดับทันไหมอะ
โอ้ยไม่ตึกโอสิตนี่ด้วยด้านหลัง ติดมากเลยอะ
โอ้ยตาย เออ โอ้ ขึ้น
คนอื่นเข้าไปแล้วก็ตายกันหมดเลยดิทีนี้ควันนี่ไฟ
ออกทันบอกไม่รู้เนี่ย
หายใจไม่ออก
ไอเราก็เล่นน้ำอยู่ขึ้นไปข้างบนทำไมมันหายไปไหนหมดวะ
ไงว่าเอาซอยหนึ่ง
บ้านบ้านทางนี้มันก็เดินบอกชี้แบบไฟไหม้แบบเฮ้ยชิบหายควันขโมงเลยแล้วพี่ไปดูโอ้โหกำลังลุกเลย
อ๋อ
ตำรวจกู้ภัยไม่มาสักคันเลยกำลังลุกเลย
นี่น้ำยังไม่เต็มนะที <laughs> อิงน้ำยังไม่เต็มเลย
ให้บริการที่ส่วนร่วมสนใจเลยจ้า ใส่แมสเล่นไหม
ซอยหนึ่งค่ะซอยหนึ่งลงทุ่มนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะซอยหนึ่ง ซอยหนึ่งโรงธูปค่ะ โอ้ย
เอามอเตอร์ไซค์ไปขวางไว้ดิเอาเอาเอา
โอ้ย
วุ่นวายไปหมด
ควันมาเป็นระยะระยะเลยอ่ะ
เนี่ยมาติดตรงนี้แล้วเนี่ย
โอ้ทั้งไฟ
ติดบ้านหลังหน้าไฟฟ้า
ทั้งไฟทั้งควันแล้วมึง นั่นนั่นเห็นไฟไหม นู่นนู่นไฟขึ้นมาข้างบนหลังคานู่น
ไล่มาปากซอย
เฮ้ยเห็นในกระจกแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยเข้ามาบ้านนี้แล้ว
เออใช่ลามมาที่บ้านแล้วอะ
เดี๋ยวจะไหม้หลังนี้ด้วย
โอ้ย
ตัดไม่ทันเนี่ย
คลินิกคลินิกอุทัยเหรอ โอ้ยขนลุก
โอ้ยไอเนี่ยผ่านต่อหน้าอย่างผมแล้ว
แล้วไม่รู้ไฟฟ้าตัดยัง
ไม่รู้กระจกเห็นเป็นเห็นไฟแวบแวบแวบที่กระจกแล้วหลังเนี้ย
อืม เอาไม่งั้นต้องเปิดหลังบ้านยิงฉีดนี่แล้วยิงออกหลังบ้านแล้ว
โอ้ย ตายแล้ว
ที่นี่มันทางสีอะ
ใช่
นั่นนั่นเลย เร็ว
แล้วหมอรู้ยังไม่รู้มีใครโทรบอกหมอยังไม่รู้
ยิงเข้าไปดูอย่างเร็วเลยอะ
โอ้ ตำรวจน่าจะคุยแล้วแหละ เพราะว่าลามไปแล้วอะ
หน่อยมาเข้าข้างหลังเนี่ย
บ้านหมอเนี่ย
บ้านหมอโดนแล้วข้างหลัง
บ้านอ่ะ
ใช่เข้าแล้ว
บ้านอ่ะ
ไม่เข้าเหรอคะแต่หลังนี้เห็นไฟตรงกระจกแวบแวบแวบแล้ว
โอ้
อ๋อแต่เขาไม่รู้ตัดไฟยังถ้าตัดไม่ได้ก็ยังยังดับไม่ได้ โอ้ย อืม ตอนนี้ผู้ แตกตื่นเลยนะคะชุมชน ลามไปทั่วเลยค่ะด้านหลังซอยหนึ่งไม่รู้ทั้งแถบไหม โอ้ย อ่าวิ่งกันแล้ว ลามแล้ว เออ เฮ้ยบอกอาดิอ้าว โอ้ยอาพิม ตัวไปเอานก
มาเล่นบ้านเรา เล่นด้วยได้ไหม
อุ้ย
เป็นใครนะคะแต่อยากรู้ว่า
พี่
ไปถ่ายข้างบนเห็น
แล้วจะเอา แล้วจะลงมาแช่น้ำทำไม
เนี่ยสาดเรานะนี่อะไร ไม่โทรบอกคุณหมออะไรหญิง
โอ้ยมีผู้ป่วย เขาเอาออกมาแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
ผู้ป่วยอะดิเอาออกมาจากข้างในบ้านแล้วน่ะ
ผู้ป่วยเหรอ
เออเอาออกมาจากขึ้นเตียงนั่นไง โอ้ย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โอ้ย
แต่เปลวไฟมันมาหลังที่สองตรงนั้นแล้วนะ
โอ้ย
หญิงในคลินิกคุณหมอไม่มีสัตว์เหรอ
ก็ไม่รู้เนี่ยตำรวจโทรแล้วมั้ง ไม่รู้ดับได้ยัง โอ้ยใครอยู่ซอยทูบมั่งคะใครอยู่ซอยทูบมั่งซอยหนึ่ง
เอารถไปจอด
โอ้ย
ไม่ขวางหน้าบ้านเขาเหรอ
มันนี้อย่าไปช่วยอะไรเขาหยุดป้า
รถมันไม่ขวางทาง
ไม่ขวางเขาไม่ให้เข้าไปแล้วอะเส้นนั้นอะ หนูวิ่งเอาคนเจ็บออกมาอยู่น่ะ ใช่ก็คนแก่ด้วยอะไรด้วยอะ